กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะใครสนใจลงโฆษณามาได้เลยนะคะอ่ะนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองคุณผู้ชมคะนะคะมากันที่ข่าวบันเทิงเบรกที่สามของรายการของเรานะคะลำไยไหทองคำไปเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ ไปเล่นคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นเสร็จปั๊บเนี่ยแฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันอย่างเยอะแยะมากมายนะคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็ก่อนจะกลับใช่ไหมก็มีการต่อคิวใช่ไหมลันเพื่อจะขอถ่ายรูปลำไยกับแฟนคลับเนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าแฟนคลับพวกนี้เนี่ยก็เป็นแฟนคลับที่ สนิทกับลำไยมาตั้งนานแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเจ้าของงานก็เดินมา แล้วมาแซงคิวใช่ไหม มาขอแซงคิวแล้วลำไยบอกอ๋อไม่ได้ค่ะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของงานที่จัดด้วยใช่ไหมเรามีคลิปใช่ไหม อ่ะเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
จากใจเลยนะคะ
วันนี้ก็ดอกคน
พี่ พี่ดูคนที่มาแต่ละคนนะคะ เมามากเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่เป็นระเบียบอะไรเลย
ถ้าพี่เราจะถ่ายเดี๋ยวเราไม่มาต่อแถวอยู่
คือไม่เป็นระเบียบเลยจริงๆค่ะพี่ นะคะคือประสานงานไม่เป็นระเบียบอะไรเลยค่ะไม่เข้าใจเลย
เอา ไปไป
แล้วจะมาลัดคิวอย่างนี้คือ
ไม่ได้รักไม่อันนี้ผมไม่ถ่ายอยู่แล้ว
ไม่ไม่คือหมายความว่าทีมงานคือจะมาลัดคิวแบบนี้ ไม่เข้าใจอะค่ะไม่เห็นใจคนที่เขาตอบ
ไม่ก็ก็ถ่ายตามนี้
ค่ะแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้ไม่เข้าใจเลย
อ๋ออันนั้นผู้จัดการแบงค์
เมาตั้งแต่อะไรก็ไม่รู้
หนูโทรหาผู้จัดการแบงค์เลยค่ะหลายสายมากเลยห้าหก
ผู้จัดการแบงค์คนเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็เมาเหมือนกันนะคะ คือถ้าจะทำงานรบกวนว่า พี่ทีมงานเดียวกัน
ขานะคะก็นี่แหละครับเป็นคลิปดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเจ้าของงานจะเป็นนายตำรวจใหญ่นะ นายตำรวจใหญ่นะคะ ก็เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ในการจัดงานของท่านด้วยนะฮะ แล้วก็จะแซงคิวถ่ายรูปด้วยนะคะลำไยก็ไม่ไม่ยอมนะคะเพราะว่างานมันจบแล้ว มันในเมื่องานมันจบแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยก็ แฟนคลับเขาก็มาขอถ่ายรูปเขาก็จะให้แฟนคลับถ่ายก่อนนะคะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ต้องเอาแฟนคลับ เอฟ ซี เขาก่อนแล้วก็นั่นแหละค่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะคะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงต่อไปจะจ้างต่อไปไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะคะ ก็นี่แหละค่ะนะคะ มากันที่ข่าวต่อไปกันเลยแล้วกันนะคะชาวเน็ตห่วงภาพล่าสุดคือน้องคิทตี้ชิชาใช่ไหม ซูบผอมนะคะทุ่มเทกับงานนะคะ เขาเคยเล่นเรื่องแนนโนใช่ไหมทาง Netflix ใช่ไหม อ๋อเหรออ๋อฉันดูอยู่แต่จริงๆน้องเขาผอมอยู่แล้วนะโดยส่วนตัวน้องเขาเป็นคนรูปร่างผอมบางอยู่แล้วนะ ตามเอาฮือฮากันไปทั่วโซเชียลเลยนะคะเพื่อภาพล่าสุดของดาราสาวนะคะ แล้วก็นางแบบอย่างคิทตี้ชิชานะคะปรากฏตัวณงานแฟชั่นโชว์นะคะอีส SaintLaurent นะคะยิป SaintLaurent อ๋อผอมลงแต่จริงๆแล้วเขาก็ผอมอยู่แล้วนะ แต่งวดนี้เหมือนผอมลงกว่าเดิมนะคะ หลายคนก็เห็นภาพนะคะก็บอกว่าอดเป็นห่วงสุขภาพเธอไม่ได้เพราะว่าดูซูบผอมไปนะคะซึ่งมีรายงานว่าตอนนี้เธอกำลังจะถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องนะคะ The Evil เหรอ นะฮะนั่นเป็นสาเหตุที่เธอเนี่ยจะต้องลดน้ำหนักเพื่อความสมจริงของตัวละครที่เธอจะต้องแสดงในภาพยนตร์เรื่องนั้นนะคะทางด้านชาวเน็ตก็ต่างมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เออเธอโด่งดังจาก Netflix นะพี่เต๋าก็ดูหนังเธออยู่นะหนังเธอนะแต่เธอผอมไปนะอันนี้ผอมเกินไปนะคะแต่ว่าเขาเขาเมืองนอกหรือว่าถ้าไปร่วมงานกับเมืองนอกเนี่ยการอ้วนการผอมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาต้องสวมบทบาทให้ตรงกับ character ของตัวที่เขาแสดงนะคะ คิตตี้นะคะต้องลดน้ำหนักถ่ายหนังขนาดนี้เลยเหรอใช้ ซี จี แบบ เบลล่าใน Twilight ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้เขา หนูต้องเข้าใจนั้นเบลล่าใน Twilight เนี่ยตอนที่เขาเล่นเป็นแวมไพร์ที่เขาจะกลายเป็นจากมนุษย์กลายเป็นแวมไพร์เนี่ยเขาดังแล้วเข้าใจไหมล่ะ อันนั้นเขาดังแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งไปเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเรื่องเยอะใส่เขาไม่ได้นะเขาไม่จ้างนะลูก โหห่วงสุขภาพคิตตี้จังเพราะว่ามันมีหลายคนนะคะที่ ลดน้ำหนักแบบขึ้นลงขึ้นลงแบบหนักๆเลยอ่ะอย่างพระเอกเรื่องแบทแมนน่ะ ฮีทเลเจอร์หรือเปล่าวะไม่ใช่ฮีทเลเจอร์หรือใครอ่ะอีกคนนึงอ่ะ ตอนหลังหมอห้ามนะคะตอนหลังหมอห้าม เพราะว่ากินแอปเปิลกับทูน่ากระป๋องวันละกระป๋องกับแอปเปิลหมอห้ามเลยนะคะ ที่จะต้องเล่นแล้วไม่ได้รางวัลออสการ์เรื่องหนึ่งอ่ะที่เล่นเป็นคนที่แบบว่านอนไม่หลับอ่ะนะคะ เออนั่นแหละค่ะหมอห้ามเลยนะคะหมอบอกว่าให้แค่นี้พอแล้วเรื่องเดียวพอเรื่องอื่นไม่ได้เพราะเรื่องต่อไปเขาต้องกลับมาฟิตหุ่นให้หนากว่าเดิมทีนี้เนี่ยพอไปตรวจสุขภาพหมอห้ามเลยเพราะร่างกายมันขาดสารอาหารขาดเกลือและขาดวิตามินต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะช็อกได้นะคะ ห่วงสุขภาพคิตตี้จางนี่แหละวงการมายาหนักกว่าพี่ใหม่ดาวิกาที่เล่นหกเก้าอีกอ่ะอืมนะคะใหม่ดาวิกาก็ถือว่าผอมแต่ยังไม่มากคือผอมสวยก็ถึงถือว่าสวยแต่มันก็ผอมนั่นแหละแต่คิตตี้ชิชาเนี่ยผอมเยอะ เราก็ไปว่าน้องไม่ได้เพราะว่า น้องไปเล่นหนังต่างประเทศไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง เขาคงบทเนี่ยมันจะต้องผอมจริงๆอ่ะมันจะต้องผอมจริงๆอ่ะ นะคะน้องไปบอกว่าเหมือนแวมไพร์ Twilight แบบที่คริสเตนสจวตเล่นได้ไหมคริสเตนสจวตตอนนั้นดังแล้วไงมันทำ ซี จี ได้ไงดารามันมีสิทธิ์เรียกร้องไงลูกเข้าใจไหมอ่ะแต่บางคนมันยังไม่ได้ดังเท่าคริสเตนสจวตไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันสั่งไม่ได้อะมันต้องเอาแบบร่างเราเองผอมเองเลยอ่ะไม่งั้นเขาก็เขาก็จะไม่จ้างเราอ่ะนะคะแต่ก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะลูกนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ